งานเข้าเลยทีเดียวค่ะ ผู้ประกาศข่าวสาวญี่ปุ่น ยูริ คาวากุจิ วัย 29 ปี ถูกต้นสังกัดยกเลิกสัญญาค่ะ โดยให้เหตุผลว่าโพสต์ของเธอได้ก่อให้เกิดความเสียหาย และสร้างผลกระทบต่อเพศตรงข้าม หลังโพสต์บ่นเรื่องกลิ่นตัวของผู้ชายผ่าน X เมื่อวันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยเธอค่ะได้โพสต์ข้อความโดยมีข้อความว่า ฉันทนไม่ได้แล้วกับกลิ่นตัวของผู้ชายในช่วงฤดูร้อน และกลิ่นตัวของผู้ที่มีวิถีชีวิตที่ไม่ดีต่อสุขภาพ ฉันเป็นคนรักษาความสะอาดอยู่เสมอ ฉันจึงอาบน้ำหลายต่อหลายครั้งต่อวัน เช็ดเหงื่อ และใช้ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นเหงื่อตลอดเวลา ฉันอยากให้ผู้ชายทำแบบนี้บ้าง อย่างไรก็ตามค่ะ โพสต์ดังกล่าวถูกโจมตีอย่างรุนแรง และสร้างความไม่พอใจให้ผู้ชายหลายคน จนเธอต้องลบโพสต์ดังกล่าวออกไปค่ะ ต่อมาค่ะ คาวากุจิได้ออกมาโพสต์ข้อความขอโทษผ่าน X ว่า เธอรู้สึกผิดและเสียใจอย่างยิ่ง เพราะคำพูดที่ไม่ระมัดระวังของเธอ จึงทำให้หลายคนไม่พอใจและเจ็บปวด เธอจึงตระหนักถึงความผิดพลาดนี้เป็นอย่างดี และจะพยายามปรับปรุงตัวเพื่อไม่ให้คำพูดของเธอไปทำร้ายใครอีกในอนาคตค่ะ